Chilindo WholeSale บริการใหม่ค้าส่งออนไลน์ช็อปง่ายกำไรมากกว่าเดิม สิทธิพิเศษเฉพาะลูกค้าคนพิเศษเท่านั้น ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เพิ่มประสิทธิภาพในการประมูลมากยิ่งขึ้น เช็คความคืบหน้าของการประมูลตลอด 24 ชั่วโมง ประมูลสินค้าแบบเดียวกันได้ในปริมาณที่มากกว่าเดิม ไม่ต้องเฝ้าหน้าจออีกต่อไป เมื่อทำการล็อกอินและเข้าสู่หน้า Chilindo WholeSale เป็นที่เรียบร้อย จะเข้าสู่บอร์ดของฉัน ซึ่งเป็นหน้าที่แสดงผลการประมูลทั้งหมดของคุณ ข้างบนสุดคือเมนูหลัก แสดงแถบรถเข็นของฉัน การประมูลของฉัน แถบเปลี่ยนภาษา และแถบเข้าสู่ระบบ ถัดมาที่เมนูด้านซ้ายมือ คือแถบแสดงสินค้าใหม่ล่าสุด สินค้าโปรด สินค้าที่กำลังประมูล สินค้าที่จบประมูล สินค้าที่หยุดประมูล และสินค้าที่ซ่อนไว้ ซึ่งเมนูนี้ใช้สำหรับจัดระเบียบการแสดงสินค้าของคุณนั่นเอง ในส่วนของหน้าต่างประมูลสินค้า คุณสามารถดูรายละเอียด ซ่อนสินค้า ติดตามสินค้า ระบุจำนวน วางราคาประมูลสูงสุด เพิ่ม 1 วันในการประมูล หรือประมูลเพิ่ม 10 บาท ดูชื่อสินค้าได้ตรงนี้ เลือกขนาด ตั้งระยะเวลาประมูล และกดปุ่มเริ่มประมูลเพื่อทำการประมูลสินค้าชิ้นนี้ เมื่อคุณหยุดการประมูลสินค้า จะมีข้อความขึ้นว่า การประมูลได้หยุดลง กดที่ปุ่มเริ่มการประมูลอีกครั้ง เพื่อประมูลสินค้าชิ้นนี้อีกครั้ง แก้ไข คลิกเพื่อทำการแก้ไขการประมูลสินค้าชิ้นนี้ และเมื่อมีข้อความการประมูลสิ้นสุด นั่นก็หมายถึงการประมูลสินค้าชิ้นนี้ได้ครบจำนวนหรือระยะเวลาที่ตั้งไว้แล้ว นอกจากนี้คุณยังสามารถติดตามการประมูลได้ตลอด 24 ชั่วโมง ติดตามจำนวนครั้งที่ระบบได้ทำการประมูลสินค้าชิ้นนี้ ดูระยะเวลาที่เหลือ ดูจำนวนชิ้นที่ระบบประมูลได้ และดูราคาการประมูลสูงสุดณ ปัจจุบัน สนุกกับการประมูลง่ายขึ้นได้ทุกวันกับ Chilindo WholeSale ได้แล้ววันนี้ มีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถติดต่อเราได้ที่โทร 021054207 เว็บไซต์ www.chilindo.com Facebook www.facebook.com/chilindo.auction Line @chilindo.com